สวัสดีครับผมภูใน pugreen channel นะครับวันนี้อยู่ในเกม Bulked Up นะครับชื่อชื่อเกมชื่อนี้กว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้ครับเราจะมาจำลองการเป็นนักกล้ามเพาะกายกันนะครับนะอืมดูสิครับตอนนี้ผมไม่ใช่ทันจิโร่ขี้ก้างธรรมดาแล้วตอนนี้ผมเป็นทันจิโร่ที่แบบว่าเป็นนักเพาะกายที่สามารถจิกหัวคนอย่างเงี้ยครับ จิกมาดิเออ จิกหัวคนเอาปลาเล่นได้นะครับนี่ โอ้ไม่ใช่แค่จิกหัวคนธรรมดายังจิกหยิบเก้าอี้ด้วยมือข้างเดียวได้นะ นี่ เนี่ยเราก็มาปาใส่กระจกบ้านคน ชอบอย่างเลยโอ้โหไม่ใช่กระจกธรรมดามึงปาทางบ้านพังอ่ะคิดดู แข็งแกร่งแค่ไหนอ่ะและแถมยังมีระเบิดด้วยนี่ปาระเบิดใส่บ้าน โอ้โห คือไม่ธรรมดาแล้วกู นี่ไม่ใช่ทันจิโร่แล้ว ปาไป ตกไป ไม่แตกเลย คนนะตอนนี้ผมไม่ใช่ทันจิโร่ธรรมดานะทุกคนจะมาดูถูกผมไม่ได้ ตอนนี้ผมคือทันจิโร่ ที่เป็น double ทันจิโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแล้วทุกคนนะ ใครใครใครหน้าไหนก็สู้ผมไม่ได้นะตอนนี้คือจิมูซันก็สู้ผมไม่ได้นะทุกคน แต่ตอนนี้แข็งแกร่งมาก ปาใส่ไปนี่แล้วกูโดนดูไปด้วยยอดเลย ทุกคนนะตอนนี้ผม หืมยอดไปเลยอะ ทุกถ้าเกิดใครชอบทันจิโร่ในร่างแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดไลค์ด้วย แล้วก็ติดตามด้วย โอ้โห บ้านหลังนี้ผมจะเข้ายังไงเนี่ย ไม่ได้เข้าไม่ได้ทุกคนจะทำไงเนี่ย ก็ต้องต่อยเลยนี่แล้วก็ลมก็แรงมากเลยทุกคนลมแรงมากจะกลบเสียงพูดผมแล้วเนี่ย นี่นี่กูจะนอนเว้ยกูจะเข้าไปนอนนี่เตียงนอนกู เตียงนอนกูกูเข้าไปนอนเว้ย เข้าไปนอน ขอนอนหน่อยขอนอนหน่อย อ้าวไม่ใช่เตียงนอนนี่หว่านี่มันห้องครัว อ้าวแล้วเตียงนอนอยู่ไหนเนี่ย เตียงนอนอยู่นี่เหรอ อ่ะเข้าไปสินี่ไงเตียงนอน ขอนอนหน่อยว่าเตียงนอนไหมครับเนี่ย นอนไม่ได้อีกโอ้ ออกบ้านดีกว่า นี่ นี่ นี่นี่เอาแบมพังไว้นะ โอ้ยเนี่ยทุกคนนะถ้าเกิดมีร่างกายตัวใหญ่เกินไปแล้วก็จะลำบากอย่างเงี้ยทุกคนนะเพราะฉะนั้นบ้านเล็กๆอย่างงี้ก็ไม่สมควรอยู่ ไม่สมควรมีก็ต้องพังแต่ทุกคนนะเข้าใจไหม ถ้าบ้านมันเละหรือว่าเล็กเกินไปเนี่ยเราต้องพังบ้านนี้ซะเพราะบ้านนั้นไม่สมควรกับเรา โอเคไปหาบ้านอื่นอยู่ดีกว่า บ้านไหนใหญ่พอเนี่ย หยิบคนก่อน มานี่ อ่ะไปไหนเนี่ย มานี่ มานี่เออนี่ นี่นาย นี่นายพอรู้ไหม ว่า บ้านที่ฉันควรอยู่อยู่ไหน ฉันไม่รู้หรอกแต่ว่านายเลิกจิกหัวฉันสักทีเถอะ เออขอโทษทีนะฉันต้องให้นายนำทางไปหาบ้านที่ฉันควรอยู่นะ นี่เพื่อน บ้านเนี้ยฉันควรอยู่ไหม นี่ นายบอกฉันทีขอโทษนะนี่มันบ้านฉันเองอะ นายอย่าอยู่เลยอะ ฮะบ้านนายเหรอ โอ้งั้นก็นายไปอยู่เลย ขอโทษทีนะเพื่อน ฉันส่งนายแรงไปหน่อย โอเคทุกคน เราไปหาคนอื่นต่อดีกว่า เฮ้ย นี่นายนายนาย มานี่ก่อน มานี่ดิ ขอโทษ นาย นายไปหาคนอื่นเถอะ นายอย่ามายุ่งกับฉันเลย อะไรกันนี่เพื่อน เราเป็นเพื่อนกันมานานนะ นานตรงไหนก็เพิ่งเพียง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ว่าแต่นายพอจะแนะนำบ้านให้ฉันรู้จักได้ไหมเพื่อน นายอ่ะ เราว่านายจะเป็นเพื่อนกันได้นะ นี่นี่บ้านหลังนี้เป็นไง นี่เหรอ เนี่ยบ้านร้างมานานแล้วแต่นายตัวใหญ่มากนะ นายอยู่ไม่ได้หรอก เหรอ ไม่เป็นไรนายฉันเดาว่าฉันจะอยู่ได้นะ อ่ะ นายไปไกลๆเลยนายหมดประโยชน์แล้ว นี่นาย กล้าทำให้บ้านฉันเป็นรอยงั้นเหรอฮะ เฮ้ย นายจะหนีไปไหน มันนี่เลย ให้บ้านฉันเป็นรอยเหรอนี่ รู้ไหมคันที่ทำให้บ้านฉันเป็นรอยอ่ะ มันจะเป็นยังไง นี่ มึงกล้าหนีอ่ะ กล้า เอ้ย นี่ แก หลบฉันได้กันเหรอ นี่ ไปตายซะ แกให้บ้านฉันเป็นรอย เนี่ยทุกคน ผมจะเจอบ้านที่ผมอยู่ได้ละ เนี่ยครับ บ้านที่ผมจะอยู่ในอนาคต ก่อนอื่นก็ต้องทำให้เข้าบ้านได้ก่อน นี่ เนี่ยทุกคน บ้านที่ผมอยู่ โอเค ในที่สุดก็ทำให้เข้าบ้านได้ละ นี่ก็ห้องน้ำ ห้องท่า โอเค ทุกคนบ้านแสนสุข โอ้ย อากาศดีจริงๆเลยวันนี้ โอ้ย แต่อากาศดีอย่างนี้คงต้องออกไปทำงานสักหน่อย ว่าแต่กูทำงานอะไรวะเนี่ย เออนั่นสินะ ทำงานรื้อถอนบ้านนี่หว่า เฮ้ย นั่นไง บ้านที่ให้รื้อถอน ต้องรื้อถอนตึก ร้านขายขนมเค้กนั่น โอเค มันมีระเบิดอยู่เหลืออยู่พอดีเลย นี่ไง บิ๊กแดง แต่แบบ อะไรวะเนี่ย ไม่นี่ ไม่เหมือนในบทที่คุยกันไว้นี่หว่า ถามเอ้ย ทุกคน เราต้องไปรื้อถอนบ้านนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินมาเช่าบ้านอยู่ มา บ้านหลังไหนดีวะที่วันนี้ที่เราต้องรื้อถอน นี่ไง จำได้ว่าร้านเนี้ยมันจะเจ๊งละ ไม่ค่อยมีคนมาซื้อ เราต้องทำการรื้อถอน นี่ เจ๊งแล้วเหรอ จะเจ๊งแล้วเหรอ นี่ อะไรเนี่ย ขายบิ๊กโคล่า บิ๊กบ็อก นี่ เราต้องทำการรื้อถอนนะทุกคน เพราะว่าไม่มีคนจะซื้อแล้ว เราต้องทำการรื้อถอนซะ นี่ เสียใจด้วยนะเพื่อน เพราะว่าร้านนายไม่ค่อยมีคนซื้อนะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ไอของระเบิดพวกนี้จะหมดละ เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่าวะ ไหนมีอย่างอื่นไหม ไอเทม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่นายมากล้ามายุ่งกับฉันเหรอ อะไร อุ๊ อะไรกัน หน่อยนี่แก แก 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 ไม่ได้เกิดหรอกมึง ไม่ได้เกิดหรอกมึงอะ ไม่ได้เกิดหรอก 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 มึงไม่ได้เกิดหรอกมึงอะ ไม่ได้เกิดหรอก หน่อยมึงคิดจะปาใส่กู หน่อยมึงยังไงวะ มึงยังไงของมึงเนี่ย นี่นี่นี่ ทุกคนพอแค่นี้แหละทุกคน เราเราไม่ได้จะมารังแกคนนะทุกคนนะ เรามาเพื่อรื้อถอนบ้านแล้วก็เปลี่ยน skill ใหม่นะทุกคน แล้วผมจะเอาพวกระเบิดออกยังไงเนี่ย ฮะ เอาระเบิดออกยังไง เอาระเบิดออกไม่เป็น ยังไงดีวะเนี่ย จะเอาระเบิดพวกนี้ออกไง ระเบิดออกไงวะเนี่ย โหนี่ไง ระเบิดออกไปแล้ว และมี skill อื่นไหม นี่นี่ โอ้โห skill แต่ละ skill มันแพงเป่งเลย เดี๋ยวทุกคน งานของผมคือการทำลายงานบ้าน แล้วก็เพื่อ ถ้าเกิดเราทำลายบ้านเนี่ย เราก็จะได้เงินมาทุกคนนะ เราต้องทำลายบ้านก่อน เออทำลายบ้านไม่มันเลย เราต้องไปหยิบระเบิดซะละ จำได้มันมีระเบิดอยู่แถวนี้นี่นะ นี่ไงเจอแล้วทุกคน เราต้องการหยิบระเบิดมาปาใส่เขาของ โอ้ย บ้านไหนพอให้ปาเนี่ย นี่ โอ้ย ได้แค่นี้เหรอเนี่ย เออทุกคน สงสัยงานที่ผมคงไม่รุ่งเท่าไหร่ มันก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วย ไปละ